CCN News ข่าวรอบรั้วเทาแดง
วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู นำโดย ดร.สุขวัฒน์ เทพปิน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางวีรยา บ้านเหล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยผู้กำกับกองลูกเสือโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ได้นำลูกเสือสามัญและลูกเสือสำรอง เข้าร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายความภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยได้รับเกียรติจากดร.ธรัตพล วิทย์บุญประคม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 5 เป็นประธานในพิธี ณ สนามกีฬาโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนโนนหันนาหนองทุ่ม วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ดร.สุขวัฒน์ เทพปิน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางวีรยา บ้านเหล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยตัวแทนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนบ้านหนองหินและโรงเรียนบ้านศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 1 ในการเข้าศึกษาดูงานโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการภายในสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวันเดียวกัน นางจารุวรรณ ทุยเวียง พร้อมด้วยนางสาวสุชาดาสามา และนางสาวณัฐิชาตระกูลพรหม ครูโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู เข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา 2567 ระดับประถมศึกษา ณ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จังหวัดปทุมธานี
CCN News รายงาน ณ โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู